กรรมการนะครับดูนะครับว่า ใครโดดไม่ผ่านบ้างครับเอานะครับตัวแรกนะครับตัวแรกของเรานะครับกระโดดนะครับปึ๊บอุ้ยไม่ผ่านครับ ตัวที่สองครับปั๊บปึ๊บอุ้ยไม่ผ่านอีกแล้วครับ ตัวที่สามตีลังกาสองรอบปึ๊บโอ้โหผ่านนะครับหนึ่งตัว อันนี้แยกนะครับอันนี้คือตัวไม่ผ่านนะครับ อันนี้คือตัวที่ผ่านที่ผ่านไปฝั่งนู้นนะครับดูนะครับมานับดูนะครับว่าได้กี่ตัวตัวต่อไปครับบินฟิวอุ้ยสัตว์มีปีกยังไม่ผ่านเลยนะครับ โอ้โหไดโนเสาร์ตัวนี้ครับกระโดดขามันขาหน้าครับมันซอยเท้านะครับปั๊บโอ้โหผ่านอย่างฉิวเฉียด น้องวัวครับ น้อง น้องวัวดูอยู่นะครับใครขี้โกงไม่ได้นะครับ ปุ๊บโอ้โหไม่ผ่านอีกแล้วนะครับ ต้องไปฝึกมาใหม่นะครับแม่ ตัวต่อไปครับโอ้โหไม่ผ่านอีกแล้ว ตอนนี้มีผ่านแค่สองตัวเองครับ ตัวสีม่วงนะครับดูนะครับไดโนเสาร์ ปุ๊บโอ้โหตัวนี้ผ่านนะครับ ตัวนี้ล่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยผ่านฉิวเฉียด ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ครับ ผ่านนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตีลังกาสองรอบปุ๊บผ่านครับ ตัวนี้ครับตัวนี้กระโดดดึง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 อุ้ยเฮ้ยตัวนี้ติดครับโอ้ไม่ผ่านครับตัวนี้ตกล็อก ตัวเขียวครับ ตัวเขียวตัวนี้คลานข้ามไปเลยครับขี้โกงครับตัวนี้วัวบอกว่าฟาวตัวนี้ วัววัววัวตีครับ ไม่ผ่านครับตัวนี้ ตัวนี้เหมือนกันครับ วิ่งมาครับโชว์เหนือครับตีลังกาครับปุ๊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 บผ่านครับ ตัวนี้ครับขี้โกงครับเดินขึ้นเดินเดินเดินขึ้นต้นไผ่ครับ ปุ้ม วัวครับวัวตามไปจับมาครับขี้โกงครับ มานี่ นี่โดนจับได้นะครับหนีไม่ทันครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็เดินข้ามไปเลยเฉยๆครับไม่ได้ครับโดนเรียกกลับครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็โดดไม่ถึงครับชนครับปากติดครับ ก็เลยต้อง ตัวสุดท้ายนะครับมาดูนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าแข็งแรงมากครับดูมันโดดนะครับจับตาดูดีๆนะครับฟู่โอ้ย ไปได้ไกลมากครับ นี่ครับตัวพ่อมันครับ พ่อมันมาดูความสำเร็จของลูกๆนะครับเฮ้ย ผ่านกี่ตัวเนี่ยลูกๆโอ้ผ่านแค่ ห้าหกตัวครับนี่คือตัวที่ไม่ผ่านครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรลูกๆเดี๋ยวพ่อพาไปฝึกใหม่ โอเคโอเควันนี้ก็จบการฝึกเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอตามใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย